สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ จนถึงขณะนี้แม้ว่าจะมีทหารที่เสียชีวิตระหว่างการสู้รบ แต่จำนวนผู้เสียชีวิตก็ลดลงอย่างมาก มันค่อนข้างปลอดภัยกว่า ได้ยินเสียงที่แตกต่างจากการระเบิด หนึ่งในหุ่นจักรกลที่ถือโล่ในแนวหน้า ถอยห่างออกไปไม่กี่ก้าว สิ่งมีชีวิตในห้วงลึกบางตัวได้เข้ามาใกล้แล้ว หลังจากนั้นไม่นาน มีการปะทะกันที่รุนแรงมากขึ้น ผลกระทบของสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกนั้นรุนแรงมาก ท่ามกลางเสียงกระทบกระแทก เหล่านักสู้หุ่นจักรกลได้ใช้พลังทั้งหมดของพวกเขาในการป้องกัน ในขณะเดียวกัน กองหลังยังคงโจมตีต่อไป ชั่วขณะหนึ่ง การโจมตีของสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกถูกจำกัดอยู่เพียงด้านใดด้านหนึ่ง เจียงอู่เย่สังเกตสนามรบทั้งหมดด้วยท่าทางที่น่ากลัว ปัจจุบัน วิญญาจารย์ก่อต่อสู้ และวิญญาจารย์หุ่นจักรกลสีดำยังไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ พวกเขาเป็นกองกำลังสำรองที่มีไว้เพื่อสนับสนุนการป้องกันที่อ่อนแอ จากความแข็งแกร่งของการโจมตีของศัตรู มันยังไม่ถึงเวลาที่จะคุกคามการป้องกันของพวกเขา ในขณะนั้นพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน เงาจำนวนมากปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เงาเหล่านี้มีขนาดใหญ่ พวกเขาเพิ่งปรากฏตัวกลางอากาศและพวกเขาก็กดดันอย่างมาก พร้อมกับการปรากฏตัวของพวกเขาในทันที ถังเหรียญเงยหน้าขึ้นและเห็นบาอานขนาดใหญ่ในอากาศ เขาไม่รู้ว่าพลังอะไรค้ำจุนพวกเขาไว้ที่นั่น เห็นได้ชัดว่าบราอันเหล่านี้พยายามฝ่าแนวป้องกันและโจมตีกองทหารระยะไกลที่อยู่เบื้องหลัง เจียงอูเย่พ่นลมและโบกมือ แถวของแสงจ้าสองข้างหลังเขา ผู้โจมตีระยะไกลพร้อมมาระยะหนึ่งแล้วลำแสงแพรวพราวพรั่งพรายในอากาศปาอานกลางอากาศส่งเสียงคร่ำครวญภายใต้การโจมตีของเครื่องมือวิญญาณที่ไม่รู้จัก พวกมันเต็มไปด้วยบาดแผลนับพันที่อ้าปากค้างและกระเด็นไปในอากาศ แสงสว่างวาบในดวงตาของถังเหรินเขาไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้อีกต่อไป เขาโยนหอกมังกรทองของเขาและเสียบบาอัน หอกมังกรทองดูดซับกระแสอากาศสีเทาดำปริมาตรเท่ากับขนาดของบาอัน ในแง่ของการสังหาร คะแนนของเขาไม่เพิ่มขึ้น แต่หลังจากที่หอกมังกรทองกลับมาจับคลื่นพลังงานอันทรงพลังก็ไหลผ่านร่างกายของเขาทันที มันเติมพลังให้กับรัศมีของเขาทันที อย่าเสียกำลัง เจียงอูเย่กล่าวด้วยใบหน้าขมวดคิ้ว รับทราบ ทางเหรินพยักหน้า แต่หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความปิติยินดี บาอันเป็นสัตว์อสูรชั้นสูงอย่างแท้จริง ด้วยมันเพียงตัวเดียว หลังจากที่เขากันพลังงานที่เขาได้รับ แกนวิญญาณ และแกนโลหิตของเขาได้แสดงสัญญาณของการแข็งตัว เขากระตุ้นกระแสวังวนทั้งสองภายในร่างกายของเขาอย่างเงียบๆ ให้ดูดซับพลังงานที่เพิ่มขึ้นนี้ ในเวลาเดียวกัน เขาได้ปรับแต่งครั้งที่สองเหลือเพียงแก่นแท้เท่านั้น เมื่อถังเหรินรู้สึกมีความสุขอย่างอธิบายไม่ถูกทันใดนั้น ท่ามกลางเสียงอึกกระทึก หุ่นจักรกลที่อยู่ด้านหน้าพร้อมโล่ก็หมุนไปข้างหลังโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า มันกำลังจะชนกับกำแพงถ้ำด้านหลังพวกเขาอย่างแรง การแสดงออกของเจียงอูเย่เปลี่ยนไป เขาพุ่งเข้าใส่ด้วยการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และจับหุ่นจักรกลด้วยร่างกายของเขา มีเสียงดังเกิดขึ้นเจียงอูเย่ปะทะเข้ากับหุ่นจักรกล แม้จะมีความแข็งแกร่งของมังกรทรราชของเจียงอูเย่ เขาก็ยังไม่สามารถหยุดมันได้ เขาหมุนถอยหลังด้วยหุ่นจักรกล ทางโอเรนตอบสนองในขณะนี้ เขากระตุ้นพลังสายเลือดของเขาด้วยวิธีสำนักกายาของเขาและรีบวิ่งไปในพริบตา เขาจับเจียงอูเย่ไว้กลางอากาศด้วยแขนของเขาและพยายามหยุดทั้งมนุษย์และหุ่นจักรกลด้วยกำลังเดรัจฉานของเขา แต่ทว่าเมื่อพวกเขาตกลงกับพื้นโล่ของหุ่นจักรกลก็แตกเป็นเสียงๆหุ่นจักรกลนอนราบไปกับพื้น ประกายไฟปรากฏไปทั่วทั้งตัว เมื่อฝาของช่องเปิดออกทหารในนั้นตายไปแล้ว โดยมีเลือดไหลออกจากทวารทั้งเจ็ด หุ่นจักรกลสีดำเติมเต็มช่องว่างอย่างรวดเร็ว เงาผ่านตาของทางอุเรน มันเป็นผู้หญิงตัวสูงที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีม่วงเข้ม มันมีปีกคู่หนึ่งที่มีกรงเล็บกระดูกอยู่ที่ปลายของมัน แววตาเข้มวาววับ การโจมตีด้วยพลังวิญญาณจำนวนมากพุ่งเข้าหามัน อะไรก็ตาม ภายใน3 เมตรรอบตัวมันก็สลายไปในทันที แม้แต่ระเบิดก็ไม่มีผลกับมัน เรากำลังพบกับจักรพรรดินีแห่งความมืด ทุกคนระวังตัวให้ดี เรียกราชทินานามพรหมยุทธ์มาที่นี่ เพื่อปิดกั้นเส้นทางของมัน เจียงอูเย่ตะโกนด้วยความโกรธในขณะนี้ หุ่นจักรกลสีดำที่เพิ่งเติมเต็มในที่ว่าง ก็ถูกระเบิดและพุ่งเข้าหาพวกเขา นั่นไม่ใช่ทั้งหมด ด้วยช่องว่างที่แสดงให้เห็น ภาพเงาของมันพุ่งผ่าน และตัวเมียที่มีปีกหุ้มเกราะดำก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหลัง มันโบกมือ และกระแสลมสีดำก็ระเบิดออกมา หุ่นจักรกลนับสิบรอบถูกเหวี่ยงออกจากเท้า แนวป้องกันถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆทันทีทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ เมื่อเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้เจียงอู่เย่ไม่จำเป็นต้องออกคำสั่งใดๆอีกต่อไป วิญญาจารย์ก่อต่อสู้ ซึ่งเป็นกองหนุนพุ่งออกไปอย่างดุดัน เจียงอู่เย่ตะโกนอย่างโกรธจัดและพุ่งเข้าใส่หญิงชุดเกราะดำเช่นกัน ถังเหรินไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตดังกล่าวมาก่อน มันดูเหมือนมนุษย์ และมันก็ดูสวยงามเช่นกัน ตามมาตรฐานของมนุษย์ถือว่าร้อนและดูเย้ายวน แต่สูงกว่า 3 เมตร เกล็ดสีดำที่ปกคลุมทั่วทั้งตัวของมัน เปล่งประกายและยิบระยับอย่างน่าขนลุก จักรพรรดินีแห่งความมืดและโม่เหมย เป็นสัตว์อสูรระดับบนสุด แต่ก็อยู่ในกลุ่มที่เล็กกว่า พวกมันสามารถผ่านอุโมงค์ห้วงลึกและไปถึงอาณาจักรของมนุษย์ได้ เมื่อเทียบกับโม่เหมย จักรพรรดินีแห่งความมืดไม่ได้เคลื่อนไหวเร็วนัก แต่ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของมันก็ครอบงำมากกว่าจักรพรรดินีแห่งความมืดทุกคน มีพละกำลังเทียบเท่ากับราชทินานามพรหมยุทธ์ การปรากฏตัวของจักรพรรดินีแห่งความมืดผู้เดียวนี้นำอันตรายมาสู่สนามรบในทันที ลำแสงพลังงานโจมตีจากด้านหลังประสานกันได้ดี กับวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ซึ่งพยายามปราบปรามจักรพรรดินีแห่งความมืดแต่ทว่ามีสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ บาอัน ประมาณ 6 ตัวพุ่งออกมาจากช่องว่าง และปะทะกับนักสู้หุ่นจักรกลที่อยู่ในระยะประชิดถังหลินมีประสบการณ์กับสัตว์อสูรบราอันเหล่านี้มาก่อน ถ้าเขาไม่ได้สวมชุดเกราะต่อสู้ เขาต้องมุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่การต่อสู้กับพวกมัน หุ่นจักรกลสีม่วงดูเปราะบาง เมื่ออยู่ต่อหน้าบาอัน มีเสียงคำรามดังขึ้น เสียงคำรามของมังกรดังมาจากปากของถังเหรินเกราะต่อสู้ของเขาปกคลุมร่างกายของเขาในทันที วงแหวนวิญญาณสีทองดวงที่สี่ของเขาส่องแสงเจิดจ้า และรัศมีสีทองแผ่ขยายออกมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขา ชุดเกราะต่อสู้มังกรพระจันทร์ของเขาดูโอ่อ่าตั้งแต่แรก เมื่อรวมกับรัศมีสีทองที่ขยายออก มันดูคล้ายกับเขตแดนมาก นักสู้ที่อยู่ด้านหลังรู้สึกมีกำลังใจเพิ่มขึ้น และคิดว่าวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับสามคำมาถึงแล้ว วิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับสามคำมีความแข็งแกร่งในการต่อสู้ ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์อย่างแน่นอน ด้วยการเสริมประสิทธิภาพชุดเกราะต่อสู้ แม้แต่วิญญาจารย์เจ็ดวงแหวนก็สามารถบรรลุความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของราชทินานามพรหมยุทธ์ได้ ที่ซึ่งแสงสีทองส่องลงมา วิญญาจารย์ก่อต่อสู้และวิญญาจารย์หุ่นจักรกล ถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทอง วิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาถูกยกระดับขึ้นสู่ระดับสูงสุดในทันที ในเวลาเดียวกันคลื่นกระแทกพลังวิญญาณของพวกเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน คลื่นกระแทกสายเลือดของพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน นี่คือเขตแดนมังกรทอง ถังเหรินไม่รู้ว่าเวลาที่เหมาะสมที่สุดควรจะเป็นเมื่อใด แต่เขารู้ว่าหากเขาไม่ปลดปล่อยเขตแดนของเขาในตอนนี้ จะมีผู้เสียชีวิตจากกองทัพเทพโลหิตมากขึ้น เจียงอู่เย่ซึ่งเพิ่งพุ่งเข้าหาจักรพรรดินีแห่งความมืดด้วยร่างกายที่ขยายใหญ่ขึ้นของเขา รู้สึกถึงผลกระทบมากที่สุด ภายใต้การเสริมประสิทธิภาพของเขตแดนมังกรทอง ร่างกายของเจียงอู่เย่เปล่งประกายด้วยแสงสีทองเข้ม และรัศมีของเขาก็รุนแรงขึ้นทันที เจียงอู่เย่เปิดปากของเขา และลำแสงอันทรงพลังก็ยิงออกมา แสงพุ่งตรงไปยังจักรพรรดินีแห่งความมืด จักรพรรดินีแห่งความมืดจ้องมองเขาอย่างเย็นชา มันโบกมือ และโล่พลังงานสีดำทรงกลมก็ปิดกั้นลมหายใจของเขา แต่ทว่าผลกระทบอันทรงพลังทำให้มันหยุดชั่วคราวในเส้นทางของมัน ลำแสงหลายสิบลำกระทบกับมัน และมันก็เซถอยหลังจากการกระแทก แต่ทว่าจุดประสงค์ของมันคือไม่โจมตีการป้องกันของศัตรู แต่เป็นการเบี่ยงเบนความกดดันของการโจมตี และขยายช่องว่าง เพื่อให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในห้วงลึกสามารถพุ่งเข้าใส่ได้ โชคดีที่พวกเขามีวิญญาจารย์ก่อต่อสู้เป็นกองกำลังสำรอง มิฉะนั้นแนวรับจะพังทลายอย่างสมบูรณ์ ในขณะนั้นเอง ร่างสีทองก็ส่องประกายขึ้นมาทันที และพุ่งไปทันเจียงอู่เย่ที่อยู่ข้างหน้า เสียงคำรามของมังกรดังก้องไปทั่วสนามรบ เพราะเขาก้าวไปข้างหน้า เขตแดนมังกรทองของถังโอเหรินซึ่งมีพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 เมตร จึงสามารถช่วยเหลือสหายของเขาได้อีกหลายคน วิญญาจารย์ด้านหุ่นจักรกล และชุดเกราะต่อสู้ได้รับการพัฒนาความแข็งแกร่งในเขตแดนมังกรทอง สิ่งมีชีวิตบราอัน และสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกอื่นๆ ที่พุ่งเข้าหา ก็ถูกผลักกลับทันที ถังเหรินกระพือปีกข้างหลังเขาและลงมาจากฟากฟ้า จากนั้นเขาก็กลายเป็นลำแสงสีทอง และพุ่งตรงไปยังจักรพรรดินีแห่งความมืด จักรพรรดินีแห่งความมืดขมวดคิ้วเล็กน้อย เนื่องจากมันไม่คุ้นเคยกับเขตแดนของถังเหริน มันชกด้วยมือขวาดึงกลับ แล้วชกหมัดออกไป ถังเหรินเห็นกระแสวังวนสีดำขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา กระแสวังวนกินกำลังของเขาอย่างโกรธจัด เขาหยุดชั่วขณะหนึ่งไม่นานหลังจากนั้น รัศมีการทำลายล้างที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังก็พุ่งออกมา มันนำคลื่นกระแทกพลังงานที่หมุนวนไปมา และระเบิดไปที่ร่างกายของเขา มีเสียงคำรามของมังกรดังมาจากปากของถังโอเหริน หัวมังกรยักษ์ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา นี่คือเสียงคำรามของมังกรทอง พลังงานทำลายล้าง ซึ่งเต็มไปด้วยความสิ้นหวังหยุดเล็กน้อย และมันก็กระจายไป โดยเสียงคำรามของมังกรทองไม่นานหลังจากนั้น เสียงคำรามของมังกรทองก็กลายเป็นมังกรทองกระแทกสวรรค์ ซึ่งปะทะกับพลังทำลายล้าง มีเสียงดังเกิดขึ้น พลังงานอันน่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้น และร่างของถังเหรินก็ถูกส่งออกไป แต่ทว่าจักรพรรดินีแห่งความมืดที่อยู่บนพื้นก็ไม่อยู่ในสภาพที่ดีเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าฐานการฝึกฝนของถังเหรินไม่ได้อยู่ในระดับราชทินานามพรหมยุทธ์แต่ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีผู้โจมตีระยะไกลจำนวนมากที่ยิงไปที่จักรพรรดินีแห่งความมืดจากด้านล่าง มันถูกส่งออกไปไม่กี่เมตร จากการโจมตีของถังโอเหรน เจียงอูเย่ติดตามมาอย่างใกล้ชิด ภายใต้ผลกระทบของเขตแดนมังกรทอง การเสริมประสิทธิภาพจากชุดเกราะต่อสู้ระดับสองคำของเขา ฐานการฝึกฝนของเขาอยู่ในอันดับของวิญญาณพรหมยุทธ์ เขาพุ่งเข้าใส่อย่างกล้าหาญและชนกับจักรพรรดินีแห่งความมืด จักรพรรดินีแห่งความมืดถูกผลักกลับไปที่ช่องว่างในแนวป้องกัน ถังโอเหรนกระพือปีกเพื่อลดความเร็วของเขา เขาหมุนครึ่งวงกลม และพลังวิญญาณและแก่นแท้โลหิตทั้งหมด พุ่งไปที่หอกมังกรทองของเขา หอกมังกรทองในมือของเขาสว่างไสวขึ้นทันที และแสงระยิบระยับดูเหมือนจะดูดกลืนแสงทั้งหมดภายในถ้ำออกไป คราวนี้ถังโอเหรินได้ใส่พลังของเขาโดยไม่ยั้งไว้ ด้วยการเสริมประสิทธิภาพจากเขตแดนมังกรทอง กระแสวังวนของกระแสเลือดของเขาได้ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆปลายแหลมทั้งสองของหอกมังกรทองสั่นเล็กน้อย เนื่องจากพลังงานจำนวนมหาศาลที่ส่งเข้าไป เป็นการหลอมรวมของคลื่นกระแทกพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ร่วมกับพลังวิญญาณและพลังแก่นแท้ของเลือด แม้แต่ทหารก็มองถังโอเหรินด้วยความกลัวในสายตาของพวกเขา นี่คือการบรรจุพลังงาน ภายใต้การเสริมประสิทธิภาพชุดเกราะต่อสู้ของเขา และเขตแดนมังกรทอง เขาได้ส่งเจตนาฆ่าที่แข็งแกร่งเข้าไปในอาวุธของเขา ในขณะนี้ถังโอเหรินได้นำทุกสิ่งที่เขามีเข้าไปในหอกมังกรทองจักรพรรดินีแห่งความมืดถูกกระแทกโดยเจียงอูเย่ มันเด้งกลับมาในช่วงเวลาต่อมา ในขณะที่เจียงอูเย่ถูกปิดกั้น โดยสัตว์อสูรบาอันสองสามตัว ทั้งสองฝ่ายได้เผชิญหน้ากันอย่างดุเดือด ในขณะเดียวกันถ้ำก็หรี่ลงเล็กน้อย ตามด้วยสายฟ้าสีทองวาบจากที่ไหนก็ไม่รู้สักที่หนึ่ง มันปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าของจักรพรรดินีแห่งความมืดทันที จักรพรรดินีแห่งความมืดเพิ่งทำลายเจียงอูเย่ออกไปเมื่อจู่ๆก็รู้สึกว่าร่างกายของมันสั่นจากส่วนลึกของจิตวิญญาณ ปีกที่เป็นสะเก็ดบนหลังของมันปิดรอบตัวเองอย่างกระทันหัน ขณะที่รัศมีสีดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นเหนือหัวของมัน รัศมีสีดำปรากฏขึ้นราวกับมงกุฎที่มีแสงสีทองจางๆส่องประกายอยู่ตรงกลาง ไม่นานหลังจากนั้น สัญลักษณ์ที่น่ากลัวก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าจักรพรรดินีแห่งความมืด และเปลี่ยนเป็นโล่ ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความเร็วแสง มีเสียงดังเกิดขึ้น รัศมีสีทองพุ่งออกมาอย่างรุนแรง ในขณะที่สัตว์อสูรบาอันโดยรอบถูกพลังงานที่น่าสะพรึงกลัว เจียงอู่เย่สะดุดซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลังจากถูกเขย่าโดยแรงกระแทก ร่างของจักรพรรดินีแห่งความมืดสั่นคลอนหนึ่งครั้ง ขณะที่ดวงตาที่เย็นยะเยือกและไร้อารมณ์ของเธอก็เผยอารมณ์ออกมาในที่สุด พวกเขากลัวและไม่เชื่อ โล่สีดำที่เปลี่ยนจากสัญลักษณ์ก่อนหน้านี้ ถูกทุบให้แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ในขณะที่หอกสีทองแวววาวแทงทะลุฝ่ามือของเธอ เข้าไปที่ไหล่ของเธอ แรงดูดที่น่าสะพรึงกลัวได้ปะทุออกมาในทันที และเปลี่ยนเป็นชั้นแสงที่พุ่งเข้าใส่หอกมังกรทอง จักรพรรดินีแห่งความมืดมองด้วยสายตาที่น่ารังเกียจ เมื่อมันสะบัดแขนทันทีเพื่อเหวี่ยงหอกมังกรทองออกไป แต่แขนและครึ่งขวาของมันหดตัวอย่างรวดเร็ว ไหล่ของมันทรุดลง และแม้แต่ปีกข้างหนึ่งก็หลุดออกไป มันรีบกลับไปสู่รอยแยกอย่างรวดเร็ว และด้วยร่างกายที่แกว่งไปแกว่งมาหายไปอย่างไร้ร่องรอย หุ่นจักรกลสีดำกำลังพุ่งไปข้างหน้า สัตว์อสูรบาอันสองสามตัวถูกสังหารอย่างต่อเนื่องด้วยความช่วยเหลือจากวิญญาจารย์ชุดเกราะต่อสู้จำนวนมาก ในที่สุดการฝ่าฝืนก็ถูกเติมเต็มอีกครั้ง การโจมตีระยะไกลที่มาจากด้านหลังก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ลูกบอลแสงขนาดมหึมา ซึ่งเดินทางเป็นเส้นโค้ง ตกลงบนสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกด้านล่าง ก่อนที่จะระเบิดด้วยพลังผันผวนที่รุนแรง ถังเหรินได้ลงมาจากฟากฟ้าแล้ว แก่นแท้ของเลือดและพลังวิญญาณของเขาหมดลงในขณะนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาได้รวมกำลังและพลังงานทั้งหมดลงในการโจมตีครั้งเดียวก่อนหน้านี้ มันเป็นสิ่งที่มีเพียงหอกมังกรทองเท่านั้นที่สามารถจัดการได้ ในขณะที่อาวุธธรรมดาอื่นๆ ไม่สามารถทนต่อมันได้ แสงสีทองส่องประกายหนึ่งครั้ง และหอกมังกรทองก็บินกลับมาอยู่ในกำมือของถังโอลินอีกครั้ง พลังงานที่พุ่งพล่านมหาศาล ราวกับทะเลพุ่งเข้าสู่ร่างกายของถังโอลินในทันที ถังโอลินรู้สึกเหมือนอยู่ในสายฝนที่น่ายินดี หลังจากภัยแล้งอันยาวนานในขณะที่เขาคร่ำครวญด้วยความปิติยินดี เขาถือหอกมังกรทองไว้ในมือ และใช้มันพยุงตัวเองขึ้นกับพื้น ในขณะที่เขาดูดซับพลังงานอย่างเงียบๆ พลังงานที่ดูดซับเกือบทั้งหมดถูกใส่เข้าไปในกระแสวังวนแก่นแท้ของเลือดของถังโอเรน กระแสวังวนแก่นแท้ของเลือดของถังโอเรนเริ่มหมุนเวียนอีกครั้ง เพื่อกวาดล้างความรู้สึกที่อ่อนแอที่เขารู้สึกออกไป แม้ว่าพลังวิญญาณของเขาจะไม่ฟื้นคืนสู่ระดับเดียวกับแก่นแท้ของเลือดของเขา แต่สภาพของถังโอเรนก็เพิ่มขึ้นในทันทีเป็นอย่างน้อย 60% ของตัวตนปกติของเขา ถังโอเหรียญไม่แน่ใจว่าการโจมตีครั้งก่อนของเขาอาจทำร้ายจักรพรรดินีแห่งความมืดหรือไม่ เขาใช้เทคนิคอาวุธลับของสำนักถัง เพื่อรวมเข้ากับความแข็งแกร่งของร่างกายทั้งหมดของเขา พร้อมกับความสามารถที่ครอบงำทั้งหมดของหอกมังกรทอง จักรพรรดินีแห่งความมืดประเมินเขาต่ำไป เธอไม่สามารถทนต่อพลังของการระเบิดดังกล่าวได้ในที่สุดดังนั้น เธอจึงได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ทว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ถังเหรียญได้พบกับเหยื่อที่ไม่ได้ถูกดูดจนแห้ง หลังจากที่ถูกหอกมังกรทองแทงเข้าไป มันได้เอาหอกออกจากร่างกายของมันด้วยซ้ำถังโอเหรียญกรีดร้องในใจว่าน่าเสียดายในหัวใจของเขา เพราะเขาจะได้รับผลประโยชน์มหาศาลอย่างไม่ต้องสงสัย ถ้าเขาฆ่าสิ่งมีชีวิตในห้วงลึกที่ทรงพลังเช่นจักรพรรดินีแห่งความมืด มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการเลื่อนยศทางทหารของเขา แต่ทว่าถังเหรียญก็พอใจเช่นนั้น อย่างน้อยเขาก็สามารถดูดซับพลังงานของจักรพรรดินีแห่งความมืดได้ เพราะเขาสามารถสัมผัสได้ถึงกระแสพลังงานที่ไม่รู้จบในหอกมังกรทองในขณะที่เขารู้สึกผ่อนคลายและสงบ ทันใดนั้น ร่างกายของถังเหรียญก็สั่นทันทีทันใด แก่นแท้ของเลือดในหัวใจของเขาพุ่งขึ้นอย่างดุเดือด จนชั้นของสีแดงจางๆปรากฏขึ้นบนผิวของเขา ซึ่งดูผิดปกติเล็กน้อย ถังเหรียญค้นพบว่ากระแสวังวนในร่างกายของเขากำลังเปลี่ยนสี เนื่องจากการไหลเวียนด้วยความเร็วสูง สีทองจางๆเริ่มแรกกลายเป็นสีขาวสว่างจ้า เขารู้สึกเหมือนกำลังจะระเบิด อะไรนะเป็นไปได้ไหมที่ร่างกายของข้าไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไป เพราะข้าดูดซับพลังงานมากเกินไปในคราวเดียว เขารู้สึกเริ่มปวดบวมทั่วแขนขาและกระดูกของเขา ถังเหรินส่งเสียงอู้อี้ แต่เขาไม่สามารถปล่อยมือจากหอกมังกรทองได้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ